สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาเข้าสวนนะคะ จะพาไปดูฟักทองนานาชนิดกันค่ะ สวนนี้อยู่ที่ North Salem New York นะคะ นี่คือราคานะคะ ขายตามขนาดค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก้อยขอเรียกว่า พัมกินก็แล้วกันนะคะ ที่อเมริกาช่วงนี้เขาจะเริ่มตกแต่งบ้านเรือนด้วยพัมกินนะคะ เพราะว่าจะเริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็จะเป็นวันฮาโลวีน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะตกแต่งบ้านเรือนด้วยพัมกินค่ะ พัมกินเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีหลากหลายชนิดค่ะ ชนิดนี้สีส้มมากแล้วก็รูปทรงแปลกมากเลยค่ะ น่ารักดีค่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อน ลูกนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะ ที่เห็นสติกเกอร์ติดอยู่คือเอาไว้บอกขนาดของพัมกินแต่ละลูกนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ลูกนี้ก็ใหญ่มากเลยค่ะ พันธุ์นี้สีส้มสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆกันต่อนะคะ พันธุ์นี้ก็สวยดีนะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีอย่างหนึ่งสำหรับครอบครัวเลยนะคะ ถ้าเป็นที่เมืองไทยนี่เราคงเอาไปทำของหวานหรือว่าเอาไปผัดกินแล้วนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาไม่เอาไปทำเป็นอาหารนะคะ เขาไปประดับตกแต่งบ้านค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก้อยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ